ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆไว้เฮ้ย วันนี้กูอยู่ที่สล็อตเหมือนเดิม เป็นไง มาพกทุนแค่1,000เดียวเลือดมันร้อนไอสัตว์ auto เลย bet 20นี่แหละ ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนได้ด้วยไอสัตว์ อ๋อเมื่อกี้เข้านั่น อันนี้กูเลือกแบบสายฟ้าแลบนะมึงไอสัตว์คือแบบหมุนปุ๊บเข้าปั๊บหมุนปุ๊บอันนั้นไง mega big win ไอ้เหี้ย แป๊บเดียวเองไอสัตว์ เท่าไหร่วะ ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube ฝากช่องนี้ไว้ด้วยไอสัตว์ฝากเกมปังๆไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กูด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจไอสัตว์ ทืบหน้าอายหรอก เท่าไหร่วะ 1,440ไอสัตว์แป๊บเดียวเองไปต่อเฮ้ย พอดีกว่ามั้ง ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะมึง add ก่อนรวยก่อนกด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วยเย็ดเค